กายคตาสติภาวนา คือวิถีแห่งการรู้แจ้งความเป็นจริง อันเป็นไปภายในใจตนเองโดยไม่คิดปรุงแต่ง ความเป็นไปภายในใจตนเองนี้ เป็นรหัสนัย คือเป็นความลับเฉพาะบุคคลที่กำหนดรหัสนั้นขึ้นมา ดังที่เจ้าของบัตร เอ ที เอ็ม กำหนดเลขหกตัว ให้เป็นรหัสบัตรของตน เพื่อป้องกันมิให้ผู้อื่นนำบัตรของตนไปใช้กดเอาเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ เราแต่ละคนต่างสร้างความเป็นจริงขึ้นมาภายในใจตนเอง เหมือนดั่งสร้างเลขหกตัว ขึ้นมาเป็นรหัสประจำบัตร เอ ที เอ็ม แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า เรากลับหลงลืมความเป็นจริงที่เราสร้างขึ้นมา เหมือนดั่งว่าหลงลืมเลขรหัสของบัตร เอ ที เอ็ม แล้วเราจะไปถามใครได้ เพราะเราเป็นผู้สร้างความเป็นจริงนั้นขึ้นมาเอง การกลับมาสู่การประจักษ์แจ้งความเป็นจริงภายในใจตนเอง ไม่สามารถจะเป็นไปได้ด้วยการคิดเชิงเหตุผล เหมือนดังที่คิดเกี่ยวกับโลกภายนอก แต่ต้องมารู้สึกตัวถึงความเป็นจริงอันเป็นไปในขณะปัจจุบันภายในเนื้อในตัวของตนเอง สติคือหนทางแห่งการประจักษ์แจ้งความเป็นจริงในตนเอง ผู้บำเพ็ญกายคตาสติภาวนา คือผู้ที่ถอยออกมาจากวิถีแห่งการคิด มาสู่วิถีแห่งการรู้สึกตัว ในวงเล็บสติ ถึงความเป็นจริงอันแผ่ไปภายในรูปนาม หรือเบญจขันธ์ รู้สักว่ารู้ รู้ซื่อๆ รู้เพียงแค่รู้ เหล่านี้เป็นคำภาษาไทยที่ใช้เพื่อสื่อความหมายของคำว่า สติ ในมคธภาษา สติอันเป็นภายในกาย บวกด้วยใจของตนนั่นแหละ คือกายคตาสติภาวนา ผู้เจริญกายคตาสติภาวนาได้แล้วจะเข้าถึงความหมายของถ้อยคำที่หลวงปู่กล่าวไว้ อย่าได้พยายามคิดหาความหมายจากถ้อยคำ แต่จงเจริญสติให้เป็นไปในกาย บวกใจตน แล้วจะอย่างเห็นความหมายที่หลวงปู่กล่าว ซึ่งปรากฏอยู่ภายในใจตนเอง และเมื่อใจไม่ตกอยู่ในโมหะภูมิ ที่มีอวิชชาและตัณหาเป็นตัวการกำหนดความหมายของสภาวธรรมในวงเล็บธรรมารมณ์ที่จิตเสพเสวยแล้ว ใจก็จะเป็นอิสระนั่งแท่นนิ่งทิ้งอาลัย ดังที่หลวงปู่ได้กล่าวไว้ หลวงปู่ได้แสดงความหมายแห่งสภาวธรรม ที่เมื่อใจเป็นอิสระจากอำนาจของอวิชชาและตัณหา โดยตั้งเป็นคำถามว่า ถามว่าสระสี่เหลี่ยมเปี่ยมด้วยน้ำ นี่คือปริศนาที่หลวงปู่ท้าให้ตอบ เพื่อการดำเนินไปบนวิถีแห่งกายคตาสติภาวนา แล้วท่านก็เฉลยให้รู้ว่า แก้ว่า ทำสิ้นอยากจากสงสัย สะอาดหมดราคีไม่มีภัย สัญญาในนั้นพราก สังขารขันธ์นั้นไม่กวน ใจจึงเปี่ยมเต็มที่ไม่มีพร่อง เงียบระงับดวงจิตไม่คิดครวญ เป็นของควรชื่นชมทุกคืนวัน สะสี่เหลี่ยม คือนามขันธ์ทั้งสี่ ได้แก่ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ซึ่งเป็นโลกภายในใจของบุคคล ผู้เจริญกายคตาสติภาวนา สะสี่เหลี่ยมนี้ เป็นแดนเกิดแดนอาศัยของห้วงน้ำ คือธรรมารมณ์ ห้วงน้ำแห่งธรรมารมณ์ในสะสี่เหลี่ยมนี้มาจากไหน ก็มาจากสายน้ำแห่งอารมณ์จากภายนอกทั้งห้า ซึ่งได้แก่ สายธารแห่งรูปารมณ์ รสารมณ์ คันธารมณ์ สัทธารมณ์ และโผฏฐัพพารมณ์ สายธารแห่งอารมณ์ทั้งห้านี้ไหลมาจากภายนอก แล้วมารวมเป็นธรรมารมณ์อยู่ภายในสะสี่เหลี่ยม คือนามขันธ์ทั้งสี่ การเจริญกายคตาสติภาวนาที่ผ่านมา เป็นเหมือนการตรวจสอบกลั่นกรอง ไม่ให้กามารมณ์ผสมเจือปนมากับอารมณ์ภายนอกทั้งห้านั้น การเจริญสติเพื่อให้จักขุนทรีย์รับรู้รูปารมณ์สักเพียงว่าเป็นรูป ให้คานินทรีย์รับรู้คันธารมณ์สักเพียงว่าเป็นกลิ่น ให้ชิวหินทรีย์รับรู้รสารมณ์สักเพียงว่าเป็นรส ให้โสตินทรีย์รับรู้สัทธารมณ์เพียงว่าเป็นเสียง และให้กายินทรีย์รับรู้โผฏฐัพพารมณ์เพียงว่าเป็นกายสัมผัส โดยไม่ให้อารมณ์ภายนอกทั้งห้านี้เป็นกามารมณ์ เมื่อสายธารแห่งอารมณ์จากภายนอกไม่เจือปนด้วยราคาสวะแล้ว สายธารแห่งอารมณ์ทั้งห้าที่ไหลมารวมเป็นธรรมารมณ์ก็เป็นธรรมารมณ์ที่ปราศจากตัณหา คือความอยาก เป็นธรรมารมณ์ที่บริสุทธิ์ ไม่มีอาสวะมลทิน ไม่มีพิษ ไม่เป็นภัยต่อใจ ใจคือนามขันธ์ทั้งสี่ ก็เป็นสระสี่เหลี่ยมอันเต็มเปี่ยมด้วยน้ำบริสุทธิ์ ไม่ปนเปื้อนด้วยอาสวะมลทิน ทั้งนี้เพราะไม่เป็นไปตามสัญญาที่วิปลาสและไม่ถูกปรุงแต่งด้วยสังขารที่มีอวิชชาตัณหาเป็นตัวการ ธรรมารมณ์ที่ปรากฏต่อใจก็เป็นธรรมสิ้นอยากจากสงสัย สะอาดหมดราคีไม่มีภัย ทั้งนี้เพราะ สัญญาในนั้นพราก สังขารขันธ์นั้นไม่กวน และผลที่ปรากฏคือ ใจจึงเต็มเปี่ยมเต็มที่ไม่มีพร่อง เงียบระงับดวงจิตไม่คิดครวญ เป็นของควรชื่นชมทุกคืนวัน ธรรมารมณ์ที่ปราศจากกามาสวะ ภวาสวะ และอวิชชาสวะนี้แหละ คือธรรมอันเป็นเอก เป็นอริยทรัพย์ล้ำค่า ซึ่งจะหาทรัพย์ใดๆมาเทียบเคียงมิได้ ผู้เจริญกายคตาสติภาวนา จนได้สัมผัสธรรมอันเป็นเอกนี้ ย่อมประจักษ์แจ้งได้ดีว่า มีคุณค่าสักเพียงใด ดังที่หลวงปู่ได้กล่าวไว้ว่า แม้ได้สมบัติทิพย์สักสิบแสน ก็ไม่เหมือนรู้จริงทิ้งสังขาร หมดความอยากเป็นยิ่งสิ่งสำคัญ จำอยู่ส่วนจำไม่ก้ำเกิน ใจไม่เพลินทั้งสิ้นหายดิ้นรน รู้จริงทิ้งสังขาร เป็นญาณหยั่งรู้ความเป็นจริงอันประเสริฐ ในวงเล็บอริยสัจ ที่เกิดมีปรากฏอยู่ภายในตนเองอย่างครบถ้วนกระบวนความ เป็นญาณหยั่งรู้ทั้งในส่วนของอริยมรรคและอริยผล ซึ่งทำให้ผู้รู้ได้ประจักษ์ว่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สมบัติหรือทิพยสมบัติ ก็ไม่สามารถนำมาเทียบเคียงกับนิพพานสมบัตินี้ได้เลย ทั้งนี้เพราะ สมบัติใดๆก็ไม่สู้ รู้จริงทิ้งสังขาร การหยั่งรู้อริยสัจนี้ เป็นอริยทรัพย์ของมนุษย์เท่านั้น เทวดาและสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย ไม่สามารถจะครอบครองอริยทรัพย์นี้ได้ และการรับรู้ใดๆของมนุษย์ ก็ไม่สู้รู้อริยสัจนี้ ทั้งนี้เพราะการรู้อริยสัจ เป็นความรู้ที่ทำให้เหตุแห่งทุกข์ คือตัณหาทั้งสามสลายหายไป และเมื่อไม่มีตัณหาแล้ว การปรุงแต่งในวงเล็บสังขาร เพื่อให้เกิดภพเกิดชาติก็ไม่มีอีกต่อไป ดังที่หลวงปู่กล่าวว่า หมดความอยากเป็นยิ่งสิ่งสำคัญ และจำอยู่ส่วนจำไม่ก้ำเกิน นั่นคือสัญญาขันธ์ยังมีอยู่ แต่ไม่มีการเหนี่ยวนำให้มาเป็นตัวการร่วมกับสังขาร เพื่อปรุงแต่งสร้างภพสร้างชาติ ตามอำนาจของตัณหาและอุปาทานในเบญจขันธ์ และในความหมายนี้นี่แหละ ที่หลวงปู่กล่าวว่า ใจไม่เพลินทั้งสิ้นหายดิ้นรน เมื่อไม่มีอุปทานยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์ว่า เป็นตัวฉันของฉันแล้ว ขันธ์แต่ละขันธ์ต่างก็ทำกิจไปตามหน้าที่ของแต่ละขันธ์ ดังที่หลวงปู่กล่าวว่า เหมือนดังว่ากระจกเงาส่องหน้า แล้วอย่าคิดติดสัญญา เพราะว่าสัญญานั้นเหมือนดังเงา อย่าได้เมาไปตามเรื่องเครื่องสังขาร การทำหน้าที่ของขันธ์แต่ละขันธ์เป็นไปตามธรรมชาติธรรมดา เช่น สัญญาขันธ์ทำหน้าที่จำได้หมายรู้อารมณ์ต่างๆ แต่ไม่ได้มีความยึดมั่นผูกพันว่าเป็นตัวตนบุคคล เป็นดังที่เห็นภาพเงาตนเองในกระจก แต่ก็รู้ว่านั่นเป็นเพียงภาพเงาเท่านั้น บุคคลจริงหาได้มีอยู่ในกระจกเงานั้นไม่ แม้ส่วนของสังขารขันธ์อันมีหน้าที่ปรุงแต่งความหมายของอารมณ์ต่างๆ ก็เป็นไปโดยไม่ได้มีอำนาจของตัณหามากำหนด บงการ ให้อารมณ์ต่างๆปรากฏเป็นอิทธารมณ์หรืออนิฏฐารมณ์ นี่คือสภาวะธรรมที่บุคคลผู้เจริญกายคตาสติภาวนาให้สมบูรณ์แล้ว จะได้ประสบพบเห็นภายในใจตนเอง ดังที่หลวงปู่ได้กล่าวต่อไปว่า ใจขยับจับใจที่ไม่ปน ไหวส่วนตนรู้แน่เพราะแปรไป ใจไม่เที่ยงของใจใช่ต้องว่า รู้ขันธ์ห้าต่างชนิดเมื่อจิตไหว ใจเป็นอากัปกิริยาของจิต เหมือนกายมีอากัปกิริยาคือ การยืน เดิน นั่ง นอน ความเป็นไปของกายย่อมปรากฏผ่านกิริยาอาการเหล่านั้นฉันใด จิตก็ย่อมปรากฏผ่านกิริยาอาการของจิต คือความรู้สึกนึกคิดฉันนั้น และเมื่อจิตไม่ถูกห่อหุ้มด้วยตัณหาและอวิชชาแล้ว จิตที่กลับมารู้อยู่ซึ่งความเป็นไปภายในถ้ำแห่งเบญจขันธ์ ก็ย่อมรู้เห็นความเป็นไปในอาการนั้นๆ หลวงปู่ได้บอกเล่าความเคลื่อนไหวเป็นไปของใจไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้ศิษย์ผู้กำลังเจริญกายคตาสติภาวนา มองเห็นความเป็นไปภายในใจของตนเอง ดังที่ว่า ใจขยับจับใจที่ไม่ปน ไหวส่วนตนรู้แน่เพราะแปรไป ใจไม่เที่ยงของใจใช่ต้องว่า รู้ขันธ์ห้าต่างชนิดเมื่อจิตไหว ข้อความสุดท้ายที่ว่า รู้ขันธ์ห้าต่างชนิดเมื่อจิตไหว มีความหมายที่ลึกซึ้งและสำคัญมากต่อบุคคลผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งมีเบญจขันธ์เป็นอารมณ์ เพราะนี่คือสภาวะธรรมที่จะปรากฏให้ผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ประจักษ์แจ้ง ในขั้นต้นของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ใจอันเป็นไปในลักษณะของมนสิการยังดำเนินไป เพื่อกำหนดรู้รูปนาม หรือหมายรู้เบญจขันธ์ตามลักษณะแห่งกิจของขันธ์แต่ละขันธ์ แต่ครั้นเมื่อจิตได้ละจากอารมณ์ภายนอกได้อย่างสมบูรณ์แล้ว มีเฉพาะแค่อารมณ์ภายใน คือธรรมารมณ์เท่านั้นที่ถูกรู้โดยจิต ในสภาวะเช่นนี้ จิตที่เป็นตัวรู้ และอากัปกิริยาของจิตที่ถูกรู้ ได้หลอมรวมเป็นสภาวะหนึ่งเดียวกัน โดยปราศจากความเป็นสอง ในวงเล็บทวิภาวะ ระหว่างจิตรู้และจิตถูกรู้ สภาวะดังกล่าวนี้ อยู่เหนือวิสัยของการครุ่นคิดพิจารณาใดๆ มีสภาวะเป็นอจินไตย เพราะไม่สามารถหยั่งถึงได้ด้วยการคิดนึกตรึกตรอง การหยั่งเห็นเบญจขันธ์หมายถึงการหยั่งรู้อาการเคลื่อนไหวของจิตนี่เอง รู้ขันธ์ห้าต่างชนิดเมื่อจิตไหว เป็นความหมายจากประสบการณ์ตรงในการเจริญสติภาวนาของหลวงปู่ ประสบการณ์ตรงนี้มีคุณค่าอย่างอเนกอนันต์ต่อศิษยานุศิษย์และพุทธบริษัทผู้ใคร่ในการเจริญภาวนาในเวลาต่อมา เพราะหลวงปู่ได้นำเอาประสบการณ์นี้มาชี้นำกำกับการบำเพ็ญภาวนาของศิษยานุศิษย์จนเป็นที่ประจักษ์ชัดในสังคมพุทธบริษัทไทย สังคมไทยในยุคสมัยของหลวงปู่ มีผู้เชี่ยวชาญในทางปริยัติธรรมอยู่มาก การสั่งสอนธรรมให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้ จึงมักเป็นไปตามข้อกำหนดกฎเกณฑ์ในเชิงปริยัติ และแม้จะมีผู้สนใจในการภาวนา ก็มักจะเป็นไปในระดับของสมถกรรมฐานเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่ครั้นเมื่อหลวงปู่ได้อุทิศทุ่มเทเวลาทั้งหมดในเพศบรรพชิต ให้กับการสมาทานธุดงควัตร พร้อมไปกับการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ความก้าวหน้าในทางธรรมของหลวงปู่จึงยากที่จะมีผู้ใดมาวัดประเมินได้ เพราะญาณหยั่งรู้ธรรมของหลวงปู่ อยู่เหนือข้อกำหนดกฎเกณฑ์ที่คณะสงฆ์ในยุคนั้นยึดถือกันอยู่ ดังที่ปรากฏเป็นหลักฐานในการปกครองสงฆ์ว่า ได้มีพระสังฆาธิการ ผู้ปกครองสงฆ์ในมณฑลอีสาน ได้กล่าวตำหนิหลวงปู่ว่า ไม่ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมจากครูอาจารย์ท่านใด เพราะมัวแต่เที่ยวจาริกธุดงค์ไปในที่ต่างๆ คำตำหนิหลวงปู่ที่ว่าสอนธรรมโดยไม่ได้มีความรู้ทางปริยัติธรรมนี้ได้หมดไป เมื่อพระมหาเถระรูปนั้นได้พบและสนทนาธรรมกับหลวงปู่ โดยเฉพาะประเด็นคำถามที่ว่า ท่านรู้ธรรมมาจากไหน ในเมื่อไม่เคยเข้ารับการศึกษาพระปริยัติธรรมจากอาจารย์ท่านใด คำตอบของหลวงปู่คือ ท่านศึกษาธรรมจากธรรมชาติรอบๆตัวท่าน และภายในตัวท่านเอง คำตอบของหลวงปู่ ที่มีให้แก่พระมหาเถระ ผู้เป็นเจ้าคณะปกครองสงฆ์ มิได้เป็นเพียงคำตอบต่อคำถามของพระมหาเถระในครั้งนั้นเท่านั้น หากแต่ ยังเป็นคำตอบให้กับผู้เจริญภาวนาในทุกวันนี้ด้วย ประสบการณ์ตรงของหลวงปู่ที่ได้ถ่ายทอดออกมาเป็นถ้อยคำสั้นๆ แต่กลั่นออกมาจากประสบการณ์ตรง ในการฝึกฝนภาวนา อาจจะไม่ตอบโจทย์ของบุคคล ผู้ใฝ่ในทางปริยัติธรรม แต่ เป็นลายแทงบอกหนทาง เพื่อแสวงหาอริยทรัพย์ ให้กับผู้ฝักใฝ่ในการเจริญสติภาวนาอย่างมากล้น สุดจะพรรณนาได้